โอเคครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mangame นะครับ อ่ะ วันนี้ก็คงจะมาเปิดกาชาระดับหนึ่งนะครับ <laughs> เพราะว่าอ่าอันนี้ต้องเท้าความก่อนว่าก่อนหน้านี้ดองไว้ไว้ค่อนข้างเยอะกว่านี้นะครับ ประมาณหกร้อยกว่าใบ แต่ผม ผมไม่รู้ว่าตัวมันจะมาตอนสิ้นเดือนนะ เลยไปกดก่อนครับ แล้ว แล้วก็เลย เอ่อ เหลืออยู่เท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามเปิดให้ได้พาดินทุกตัวนะครับ ส่วนตัวแล้วอยากได้ทั้งสามตัวเลยนะ <laughs> สำหรับสามร้อยเนี้ยอาจจะได้ไม่ครบทั้งตัวทุกตัวนะ ก็จะมีตัวนี้อีกนิดหน่อยนะครับ ก็ ไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวเราสุ่มกันสักนิดนึง เอาธาตุไฟมาก่อนนะครับ อยากได้ไฟกับลมก่อน ส่วนธาตุน้ำเนี่ยมันเป็นตัว damage ได้ด้วยนะ ส่วนตัวอาจจะไว้ที่หลังก่อน เดี๋ยวเอาคู่นี้มาก่อนแล้วกัน คือดับ นี่คือส่วนตัวอยากได้คู่นี้มาก่อน โอเคครับ อ่า หนึ่งตัว อันนี้คือพรผมหมดไปแล้วนะ ปลาไม่ม่วงไปเลยครับ สองร้อยแรกเลยไหมเนี่ย โอ้โห แป๊บนึงนะ แปลกๆแล้ว เดี๋ยวขอรีดวงก่อน อ่า พารามันอยู่กับตัวไหนดี อ่า พารามาอยู่กับคีฟแล้วลูก <laughs> อยากได้สามตัว เออ เอามาสามตัวก่อน เดี๋ยวยังไงก็ต้องเปิดถึงการันตีนะครับ ตู้ยังอยู่อีกค่อนข้างหลายวันนะ โอเค มา โอเค ไป ปื๊ด เอ่อ แล้วก็มีสกอร์ตัวนี้ด้วยนะครับ โอเค นี่ก็ก่อน โอเคครับ เหมือนออกเข้าใหม่ไม่ช่วยครับ เปิดรัวผ่านไหม โอ้โห กูว่าน่าจะการันตี โอ้โห ขอตู้รวมสักทีนึงนี่ โอเคฮะ ไม่ได้มีผล ฟ้าม่วงสัก สัก สักทีนึงจะดีมาก เอาก่อนการันตีอ่ะ อย่าไปเปิดตู้อื่นด้วยนะ อยากให้มัน สักตัวนึงอ่ะ แบบก่อนการันตีอ่ะ โอ้โห แมวแสง ข้าม ปลึ้ง โอ้โห เอช เค เดี๋ยว สิบใบนี้ดิ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด ผมว่า เอ่อ ทุกคนน่าจะเป็นหน้าเดียวกันเยอะป่ะ น่าจะเหมือนกันไหม ผมว่าเพื่อนๆก็น่าจะเหมือนกันนะครับ ใครที่เกลือกว่านี้ก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ ไป ปรึ้ง ผมว่าน่าจะการันตีแล้วเนี้ย เดี๋ยวลองดูเอา
Such attacks are no.
โอเค มาตัวหนึ่ง ก่อนก็ยังดีครับ อ่า ไป ร้อยหกสิบครับ อ่ะ เดี๋ยวมาต่อที่ธาตุลมนะครับ ผมอยากได้ก่อนนะ เอามาใช้ก่อนนะครับ ยังไงก็ต้องไปการันตี ไป เหลืออีก ยี่สิบเอ็ด วัน โอเค เดี๋ยวผมขอเสียเวลากับตัวนี้สักแป๊บนึงนะครับ ให้มันหมดไป แป๊บนึงนะครับ ปึ๊บ มาเลยไหม มาในเนี้ย เออ มาในนี้สักทีดิ ได้ไปเปิดธาตุน้ำนะ อยากได้ตัวมากันบ้านในกิลวอลครับ โอเค อ่ะ อันนี้หมดแล้ว สวย ไป ต่อครับ มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เรียบร้อยฮะ <laughs> โอเค เปลี่ยนแนวได้ไหม เก้า เพื่อความก้าวหน้า นี่เรากด อี เอส ซี ว่ามันก็เลยแบบ เออ ไม่ให้ดีกว่า มา อันนี้ไม่มีการกดออก ม่วงหน่อยวะ โอ้โห ฟ้าผ่าม่วงยากมากนะ หรือว่าเป็นเพราะเราซัดไอ้นั่นไปหมดแล้ววะ โอ้โห ตู้การันตี มันได้ยากทุกตู้เลยมั้ยเนี่ย โอ้โห เหนียวจัด อื้อหือ อีกร้อยใบครับ อื้อหือ สักม่วงดิเพื่อน โอ้โห ไม่ไหวว่ะ เอาเวลมันก่อน อัดดวง มาปุ๊บเวลตันเลยลูก <laughs> รับไปหมดทุกอย่าง เฮ้ย ขอดวงดีๆหน่อยว่า มีถึงการันตีไหม จึ๊ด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  โอ้โห ขาดสิบใบด้วย ไม่เป็นไร เพชรมากเลย โอเคครับ ไม่ได้ พื้นฟ้าไม่ม่วงเราข้ามไปเลยแล้วกัน อื้อหือ นี่ก็เป็นสกอร์ที่เติมมานิดหน่อยแล้วก็ดองไว้นะครับ โอเคฮะ ข้ามไปเลยแล้วกัน อันนี้ โอ้โห อะไรวะ ทุเรศ ทุเรศ โอ้โห ทุเรศจัด โอ้โห ดวง <laughs> <sighs> ไปการันตีไปเลยฮะ เอากดไปเลย การันตีไป
The divine wind is with us.
โอ เคฮะ ธาตุลมมาอยู่กับเราแล้ว ได้ได้ก็ก็ได้สามตัวอยู่นะทำเป็นเล่น โอเค เดี๋ยวเปิดประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับ ตรงนี้เดี๋ยวคงต้องหาสกอร์คงต้องเติมเพิ่มนะ ก็เดี๋ยวมาเอาพาราน้ำในโอกาสหน้าแล้วกันครับ สำหรับ stream นี้ก็ได้มาอยู่ที่สองตัวนะครับ นี่ก็รีวิวสั้นๆให้ดูแล้วกันสำหรับตัวละครนะครับ เก็บก่อน ก็จะมีแค่สามสีนะครับ ผมคงไม่ได้คาดหวังถึงแสงมืดนะ แสงมืดมันค่อนข้างโหดนะครับ ไม่ใช่ไม่โหด ก็ดูแค่สามสีพอครับ เอาที่แบบเราทุกคนมีแล้วกันนะ เออ อ่ะ ก็ธาตุไฟนะครับ ตีธรรมดาก็ไม่มีอะไร ก็ skill แรกก็จะเป็นรวบ เป็นการดึงนะครับ อ่ะ เป็นการดึง อ่า monster ฝั่งศัตรูเข้ามา แล้วก็มีพันธนาการ แล้วก็บล็อกเอฟเฟกต์ลดพลัง ยี่สิบ วิ ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดแล้วเท่าที่ได้ข้อมูลมาคือห้ามล้าง แล้วก็ skill สองก็ทำ damage ตาม def ปลดเอฟเฟกต์ลดพลัง สอง อัน อ่า ก็คือล้าง buff ตัวเองนะ ใช่ไหม โอเค ปลดเอฟเฟกต์ลดพลังนะครับ ก็ล้างตัวเองนะครับ แล้วก็เพิ่ม def เผา อันนี้คือดี ตัวนี้คือดีครับสำหรับผมนะ แล้วมาที่ skill passive ฟื้นฟูเลือดนะครับ เมื่อใช้ damage ต่อเนื่องก็คือธาตุไฟแหละ ไอติด debuff ไฟอ่ะ อ่ะ ก็คือเมื่อติดไอตัวเผาไหม้ปุ๊บ ก็จะมีตัว passive skill เด้งออกมา แล้วก็เพิ่ม attack หนึ่งระดับกับเพิ่ม def หนึ่งระดับนะครับ ในส่วนของธาตุน้ำปลดเอฟเฟกต์เสริมพลัง ก็คือล้าง buff ฝั่งตรงข้ามใช่ไหมอ่า ใช่ครับ ล้าง buff ฝั่งตรงข้ามสองอัน แล้วก็ยั่วยุด้วย ใช้ mana สี่หน่วยครับ โอเค แล้วก็เกาะของ damage ที่ทำได้ โอ้ ตัวนี้ต้องมี damage นะ ปลดเอฟเฟกต์ลดพลังทุกอัน เอฟเฟกต์ลดพลังก็คือ debuff บนหัวเรา buff แดง แล้วก็มีเกาะ แล้วก็มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โต้กลับนะครับ ทำ damage ตามเลือดสูงสุด ปลดอมตะ ปลดเกาะ ปลด ปลด อ่า ตัวลบ buff นั่นเองนะ อันนี้ในเงื่อนไขแหละ ทำ damage และปลดเอฟเฟกต์อมตะ คาถาศัตรูหมาย skill นี้ไล่เกาะให้ตนเอง โอเค อันนี้มันอยู่ในส่วนโต้กลับ ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้เอาไว้แบบพวกสายล้างนะ ถ้าฝั่งตรงข้ามล้าง ล้าง buff หรือเร่งอะไรพวกนี้ก็จะโดนตัวนี้เคาน์เตอร์ อันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ หากสมาชิกในทีมติด เอฟเฟกต์ ซี ซี ใช้ skill นี้ skill สองนะครับ หนึ่งครั้ง หากได้รับ damage จนเกราะหายไปฟื้นเลือด โอ้ อันนี้ดี ฟื้นเลือด เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีการเพิ่มหรือลด mana นี่ไงความเร็วในการฟื้นฟู mana ปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังทุกอัน อันนี้เป็นเป็น skill ติดตัวนะครับ passive skill อันนี้ถ้าโดนติด Oblivion ไปติดมือลอยเนี่ยก็ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ไม่ว่าจะฟื้นฟู mana เร่ง skill นะครับ เนี่ย ก็อ๋อเกี่ยวกับ mana อย่างเดียว เมื่อมีการเพิ่มหรือลด mana ความเร็วในการฟื้นฟู mana อันนี้เกี่ยวกับ mana เมื่อมีการลด mana หรือเพิ่มความเร็วในการฟื้นฟู mana เพิ่มค่า mana สองระดับ โอ้ยตัวนี้พวกเร่ง mana นี่เล่นยากนะ เมื่อมีการลด mana หรือเพิ่ม mana ลดความเร็วในการฟื้นฟู mana โอ้โห ตัวนี้หยาบจัด ก็น่าสนใจนะตัวนี้ เดี๋ยวยังไงก็ต้องเอาสามตัวอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือปลดเอฟเฟกต์ลดพลังหนึ่งอัน แค่หนึ่งอันนะ ใช่เหรอหนึ่งอันแล้วเอามาตะ ใช้ mana ห้าหน่วย แล้วก็ฟื้นฟู อันนี้ heal เฮ้ยตัวนี้คือตัว sup นะครับ support ชั้นดี แล้วก็ต่ออัตราหลบหลีกของตนลด damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์อ๋อ หลบหลีก ห้า เท่ากับลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถ้าหลบหลีกต้องทำหลบร้อยนะ ได้ลด damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้คือมันคือ fix ให้เลยนะ อันนี้คือค่อนข้างดีมากๆนะ เมื่อหลบการโจมตีได้มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์เกราะคาถา สิบ วินาที ป้องกัน skill หนึ่งครั้ง อ่าโอ้ยอันนี้คือการ skill เลยหนึ่งทีนะครับ เมื่อเลือดของสมาชิกในทีมได้รับการฟื้นฟู ในจู่โจม ฟื้นฟูในจู่โจมคืออย่างวะ เพิ่ม max attack อืม ก็เป็น buff ก็เป็น skill ติดตัว ก็มีประมาณนี้นะ ส่วนแสงมืด เดี๋ยวขอดูสักหน่อยแล้วกัน ไหนๆก็เข้ามาแล้ว ตีธรรมดาไม่มีอะไร skill หนึ่งอมตะยั่วยุนะครับ อมตะ provoke ลด cooldown แล้วก็ลด เมื่อตัวมีเอฟเฟกต์พลังงานแห่งแสง เอฟเฟกต์พลังงานแห่งแสงคืออย่าง อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะ ลด cooldown skill นี้คือ skill ที่ใช้เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ cooldown สิบแปด วิเหลือ เก้า วิ เมื่อตนมีเอฟเฟกต์พลังงานแห่งแสง ใช้ skill ใช้ skill นี้หนึ่งครั้ง skill นี้ทำ damage ตาม Attack ของ Def ทำ damage ของ Attack ของ Def อันนี้ถ้าเล่น damage ต้องมี Attack แล้วก็ Def น่าจะใช่นะ ฟื้น เอช พี ตามนี้ของพลังป้องกัน เพิ่ม Def Def Up ให้ตัวเองหนึ่งระดับ ก็ดูตามนี้นะ มี Def Up Def Up นี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เวลแรกเนี่ย ปลดเอฟเฟกต์เสริมพลัง ก็คือล้างของฝั่งตรงข้าม มีอมตะ แล้วก็มีฮิวอ่ะคร่าวๆ ตัวนี้ ทุกๆสองวิขณะที่พลังงานแห่งแสงทำงาน ฟื้นคืน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โอ้สองวิ อ๋อ อันนี้ของรูทำลาย ฟื้นฟูเลือดเท่ากับ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ใครมีก็ดีนะ ตัวเนี้ย เป็นตัวแท้งชั้นดีเลยนะ ulti เราคงไม่ถึงหรอก ทำ damage ของเลือดสูงสุด ทำ damage ของเลือด ฟื้นฟูเลือด เท่ากับเลือดสูงสุด โห ทำ damage ตามเลือด อ๋อ แต่ damage ไม่หนักนะ แล้วก็ฟื้นเลือดตามเลือด เพิ่ม def ให้ตนเอง แล้วก็เป็นฮิตเพิ่มขึ้น เพิ่ม damage อันนี้ต้องเข้าเงื่อนไขปะ ทำ damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของการฟื้นฟูสะสม ฟื้นฟูเท่ากับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเลือดตนเอง อันนี้คือ heal damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของการฟื้นฟูสะสม อ๋อ เมื่อเรา heal เลือดตัวเองเท่านี้ก็สมมติหมื่นหนึ่งก็ทำ damage หกพันอะไรประมาณนี้ ฟื้นฟูไม่ได้ อันนี้คือตัด heal แล้วก็มี provoke หากตนมีเกราะ อ๋อ อันนี้ถ้ามี buff เกราะใช่ป่ะ เพิ่ม damage ที่ทำได้ ยี่สิบ ก็จากตรงเนี้ย หกสิบ ก็จะเป็น แปดสิบ น่าจะประมาณนี้ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ เมื่อโจมตีด้วย skill ตอนที่ไม่มีเกราะอยู่ เกราะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุด อ๋อ มีเกราะให้ตัวเองด้วย นี่คือตัวชงตัวเองนะเนี่ย หากตนไม่มีเอฟเฟกต์เพิ่ม def อยู่ ในตอนที่รับการเพิ่ม attack เพิ่ม โอ้ อันนี้ buff ดาบ ก็คือ buff ดาบได้ ถ้าเป็นระดับสองอะ ดาบระดับสองเพิ่มไปนี่ระดับสองได้ไหมเนี่ย หากตนไม่มีเอฟเฟกต์เพิ่ม attack อยู่ ตอนที่เราเอฟเฟกต์ โอ้ย นี่ตัวช่วยตัวเองชั้นดีนะ ตัวนี้ใครได้นี่ดีมากๆนะ โอเค ก็คลิปนี้จะได้ไม่นานนะครับ ก็ตอนนี้ได้มาทั้งหมด สองตัวนะครับ ก็จะเป็น อ่า ธาตุลมหนึ่งตัวกับธาตุไฟนะครับ อืม ก็มีพาราไฟกับพาราลมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ ใครที่ต้องการเติมเกมนะครับ ก็ฝากร้านสปอนเซอร์ด้วยนะครับ ร้าน PowerPay ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ ราคาก็อาจจะไม่ใช่ราคาตามนี้นะ ก็ลองทักไปในร้านได้นะครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ